老师好，我的小名是มัฟฟิน 爱爱 รักชอบ 爸爸 爸爸 พ่อ คุณพ่อ 白色 白色 สีขาว 半 半 ครึ่ง 鼻子 鼻子 จมูก 翅膀 翅膀 ปีก 弟弟 弟弟 น้องชาย 点 点 มอง 耳朵 耳朵 หู 哥哥 哥哥 พี่ชาย 黑色 黑色 สีดำ 红色 红色 สีแดง 黄色 黄色 สีเหลือง 脚 脚 เท้า 九 九 เก้า 蓝色 蓝色 สีฟ้า สีน้ำเงิน 两 两 สอง 绿色 绿色 สีเขียว 妈妈 妈妈 แม่ คุณแม่ 奶奶 奶奶 ย่า คุณย่า 十 十 10 12 12 12 11 11 11 尾巴 尾巴 หาง 喜欢 喜欢 ชอบ 现在 现在 ตอนนี้ ขณะนี้ 眼睛 眼睛 ดวงตา 爷爷 爷爷 ปู่ คุณปู่ 有 有 มี